สวัสดีครับ อันนี้บ้านแม่แอดไหมจ๊ะ แม่แอด อันนี้แม่แอดเลยไหม สวัสดีครับ เต้ยนะครับ จากอีเต้ยอีจันแม่
ภารกิจที่จังหวัดนครปฐมเริ่มจากตามหาบ้านแม่แอดค่อนข้างฉลุยครับ อีเต้ยอีจันแนะนำตัวพร้อมเล่าที่มาที่ไปของการมาเยือนให้แกฟังพร้อมถามถึงบ้านบุคคลที่เราจะมาตามหาครับ
เขามาได้แฟนอยู่นี่
อยู่ไหนอะแม่
ข้างในเนี่ยบ้านข้างใน
เดินเข้าไปเนี่ยเหรอ ได้ไหม
นี่มาไงอะ
มารถจ้ะ เอารถยนต์เข้าไปได้ใช่ไหม
ได้
อ๋อเหรอ คนชื่อมีไหม ชื่อ
เออ
จ้ะ
ฉันก็ไม่รู้
เหรอ ต้องไปถามเนาะ
ดูเหมือนว่าเราจะได้พิกัดครอบครัวที่ตามหาแล้วล่ะครับแต่คนคนหนึ่งในครอบครัวนี้คือแม่ของแฟรงค์คำตอบยังคลุมเครือเราคงต้องไปถามจากเจ้าบ้านเองแล้วล่ะครับทีมงานเดินทางตามเส้นทางที่แม่แอดชี้เป้าไม่นานก็มาถึง